สวัสดีค่ะ อ้างลูกเที่ยวกลับมาอีกครั้งแล้วนะคะ และช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ใกล้จะถึงเทศกาลสำหรับคนไทยเชื้อสายจีนของบ้านเราแล้วนะคะ นั่นก็คือเทศกาลตรุษจีนค่ะ ก็จะต้องมีขนบธรรมเนียมประเพณีที่เราจะต้องรักษาเอาไว้ นั่นก็คือการเข้าไปกราบสวัสดีผู้ใหญ่ที่เราเคารพและก็นับถือนะคะวันนี้นะคะเราก็มีไอเทมหนึ่งที่อยากจะมารีวิวในช่วงใกล้เทศกาลตรุษจีนอย่างนี้นะคะ นั่นก็คือ นี่ค่ะ เขาคือถุงใส่ส้มตรุษจีนค่ะ เก๋ไหมทุกคน ดูดีแล้วก็น่ารักมากเลยนะ ที่เราเลือกใช้นะคะเป็นแบรนด์ของ Redbags ค่ะ เขามีหลายรุ่นเลยนะ อย่างรุ่นนี้นะคะที่เราถืออยู่ก็คือรุ่นโคมทองค่ะ ดีไซน์ของเขาเนี่ยมีที่ไปที่มานะคะคุณ มันไม่ใช่แค่ถุงใส่ส้มธรรมดา เขาใส่กิมมิคใส่ detail ลงไป ความหมายที่เขาให้เป็นในดีไซน์ของรุ่นนี้ก็คือมีที่มาจากโคมจีนโบราณ อันเป็นสิ่งที่ส่องนำทางให้สว่างไสวนะคะ เขายังมีอีกสองรุ่นนะคะ นั่นก็คือรุ่นกล่องมั่งคั่ง แค่ชื่อรุ่นก็ดูมีความมงคลมากแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นอักษรนะคะ กงสีฟ้าฉายหมายถึงขอให้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็แบบสวยเก๋แปลกตาไม่ซ้ำใครแน่นอนค่ะ ยังมีอีกหนึ่งรุ่นค่ะ นี่คือรุ่นสีมงคลค่ะ รุ่นสีมงคลนี้นะคะ ก็ทำมาจากตะข่ายอย่างดีเลยค่ะทำให้เรามองเห็นผลส้มอยู่ด้านในด้วยค่ะ เขายังแฝงไปด้วยกิมมิคเล็กๆด้วยนะ นั่นก็คือมีเหรียญตรงนี้ค่ะ เหรียญจีนเป็นสัญลักษณ์ที่ถือว่าเป็นสิ่งนำโชคลาภมาให้นะคะ หรือเงินทองไหลมาเทมาค่ะ ยังยังไม่หมดนะคะทุกคนถ้าสังเกตเห็นนะคะ ว่าเหรียญที่มีรูตรงกลางแบบนี้นะคะ ยังมีความหมายแทนดวงตาของคนค่ะ ซึ่งมันหมายถึงความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะคะ detail เยอะมาก แต่ว่ามันมีความหมายดีๆแฝงเข้ามาอยู่ คือมันดูดีแล้วก็ดูพรีเมียมมากๆเลยนะคะ เราเชื่อว่าถ้าเกิดได้มอบถุงส้มนี้นะคะ ให้ใครแน่นอนว่าผู้รับจะต้องประทับใจแน่นอนค่ะไปเยี่ยมผู้ใหญ่ก็อย่าลืมติดถุงส้มไปให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเคารพรักด้วยนะคะ เผื่อเราจะได้อั่งเปาตัวตัวไกด์กลับมาค่ะอ่ะคืออันนี้ไม่ได้เป็นแผนของแม่เลยนะคะ แต่ว่าทางเราก็ได้สั่งซื้อมาให้ลูกๆเอาไว้เตรียมพร้อมแล้วค่ะ ไม่ได้เป็นแผนจริงๆค่ะ คือจะบอกว่ามันสะดวกสบายมากนะคะ เราไม่ต้องออกไปเดินเบียดเสียดยัดเยียดไปหาซื้อกันที่สำเพ็งเพียงแค่คุณเข้าไปในเว็บไซต์นะคะของ Redbags เท่านั้น คุณก็สามารถสั่งซื้อถุงใส่ส้มตรุษจีนแบบนี้ได้เลยนะคะ คลิกเข้าไปดูในรายละเอียดตามคอนแทคที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะทุกคน ใจเจียน